เฮา กินยามใดก็แซ่บ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีทุเรียนเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บหลาย ทุเรียนหมอนทอง อาหารบ้านเฮาเนาะ ผลไม้บ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บยามนั้น หมอนทอง หวาน บ่ผิดหวัง หวานแฮง กินยามใดก็แซ่บ แพงก็กินโลด มันปลูกยากเนาะ อยู่ศรีสะเกษนะ ได้กินทุเรียนน่ะ ภูเขาไฟสองเทื่อ เนื้อแซ่บเด้อ บ่เละ บ่แข็ง กำลังดี มาค่ะ เม็ดใหญ่ เอา กินหมดนี่กะ 350 กินไปโลด อ่านมาเลย สองพู เอาไปเลือกเนาะ เลือกแบบว่า สีเหลืองๆ กำลังสั่งอันนั้นอยู่เด้อค่ะ บ่ทันได้กินอยู่ จำปาดะ หน้านี่มี เนื้อไก่ เขาเอิ้นเนื้อไก่บ่ แต่ว่ามันสิอันนั้นจักหน่อยเด้อค่ะ พี่วันเลือกบ่ได้เนาะ บอกว่า แต่ว่ามันก็เป็นเนื้อไก่อยู่เด้ แซ่บอยู่ หวานมันฉันรักเธอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 เม็ด <coughs> 6 เม็ด กะ ขอบคุณนะคะ อิ่ม แซ่บ กินให้เบิด เสียดาย แพง แพงแฮงเด้อ 350 หกเม็ด เอาเม็ดไปปลูกได้บ่เนาะ บางเม็ดก็บ่มี คือทั้งคืน ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บเนาะ มื้อนี้ก็เอาทุเรียนมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันมี เบิ่งกะเป็นตาแซ่บกะฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆ ของยายวรรณพาแซ่บนำแหน่เด้อค่ะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมเด้อค่ะ ถ้าว่ากินมูมมามหรือว่าบ่สุภาพเรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ กะพี่วรรณกะสิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้มันแบบว่ามีคุณภาพนะคะ อยากสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วกะเป็น ผู้ใดสิว่าบ่สบายอิหยัง บ่อยากกินจั่งซี้นะ มันก็มีประโยชน์อยู่เด้ เฮ็ดเรื่องกินเนาะค่ะเนาะ เวลาผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ หรือว่าเฮากินเป็นตาแซ่บจั่งซี้นะ เขาก็อาจสิอยากนำเฮาจั่งซี้ก็ได้ ถ้าว่าพี่วรรณเฮ็ดบ่ถูกใจไผ กินมูมมาม กินมือเลีย โดดนิ้วจั่งซี้นะ เฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ถ้าว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากแหน่ มักก็ไลก์ ถูกใจก็แชร์ให้นำแหน่ กินๆ ไปๆ ศรีสะเกษกันเองเด้อค่ะ บ่ต้องเกรงใจกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ